นี่ครับต้นมะขามยักษ์
และรูป
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
หลายร้อย ปู่ย่าตายายเห็นก็เห็นมาอย่างเงี้ยหลายร้อยปีอะครับ
นี่ครับปู่ย่าตายาย
แล้วรูปปั้นที่เป็นรูปอะไรยังไง
อ๋อ ผู้ช่วยเป็นคนปั้น รูป เขาเรียกราหูอมจันทร์
อ๋อนี่ราหูอมจันทร์
มีช้างม้านะครับ
อันนี้ค่ะ
มีอันนี้แม่นางกองทองเจ้าแม่มะขามยักษ์ครับ
เทวดา
มีการปั้นรูปขึ้นมาภายหลัง
ช่วย ปั้น
มีฤาษีนะครับ โอ้ต้นใหญ่จริงๆครับมะขามยักษ์นี่ที่บ้านปราสาทนะครับ ไต่ขึ้นมาที่ศาล
ฝากมะขาม ฝากต้นนี้
ฝากได้แต่ว่ากิ่งไม่กล้าเอาไปผสม
กล้า ไม่กล้าตัด
ไม่กล้าผสมไฟ
อ๋อเหรอคะ เขามีความที่นี่มีความเชื่อว่าอะไรกับมะขามต้นนี้ค่ะ
นี่ครับ
พอเป็นอะไรเรียกว่าเป็นศาลพระภูมิที่ดูแล หมู่บ้าน ผมเชื่อพระภูมิเจ้าบ้าน
แล้วคนอย่างมาบวชมาอะไรต้องมาขอขมาอะไร
ถ้าจะบวชต้องมาเป็นต้องแห่นาคมารอบ
นี่ครับศาล
รอบนี้ก่อน
อ๋อ
แห่นาคมารอบ
ที่บ้านปราสาทนะครับอำเภอโนนสูงจังหวัดโคราชครับผม
เนี่ยหลัง